รายงานผลประจำเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานในส่วนของศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออก สถิติการสั่งตรวจ สจลกระบี่ ระบบสั่งตรวจ สิบสาม ลำ เจ้าหน้าที่สั่งตรวจ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ลำ สจลตรัง ระบบสั่งตรวจ เจ็ดสิบสอง ลำ เจ้าหน้าที่สั่งตรวจ เจ็ดสิบเอ็ด ลำ สจลสตูล ระบบสั่งตรวจ สิบห้า ลำ เจ้าหน้าที่สั่งตรวจ สี่สิบเก้า ลำ สจลปากบาลา ระบบสั่งตรวจ เจ็ดสิบสอง ลำ เจ้าหน้าที่สั่งตรวจ หนึ่งร้อยหกสิบหก ลำ ผลออดิต ห้า สจลกระบี่ ห้า ท่า สจลตรัง หก ท่า สจลสตูล ห้า ท่า และ สจลปากบาลา แปด ท่า การทดสอบ วี เอ็ม เอส สจลกระบี่ หนึ่งร้อย ลำ สจลตรัง สามสิบสี่ ลำ สจลสตูล สี่สิบเจ็ด ลำ และ สจลปากบาลา หนึ่งร้อยสี่สิบ ลำ เรือแจ้งปิด วี เอ็ม เอส สจลกระบี่ สอง ลำ สจลตรัง ยี่สิบแปด ลำ การสุ่มสัตว์น้ำหน้าท่า สจลกระบี่ ยี่สิบเก้า ครั้ง สจลตรัง สิบสอง ครั้ง สจลสตูล สิบสอง ครั้ง และ สจลปากบาลา สามสิบ ครั้ง งานในส่วนของด่านตรวจประมง ด่านตรวจประมงสตูล การสุ่มตัวอย่างสัตว์น้ำนำเข้า สามสิบ ครั้ง การตรวจสอบซากสัตว์น้ำนำเข้า สิบแปด ครั้ง ส่งออก เก้า ครั้ง การตรวจพื้นที่ปฏิบัติงานเพื่อเฝ้าระวังป้องกันการลักลอบนำเข้าส่งออก สองร้อยเจ็ดสิบห้า ครั้ง การตรวจสอบปัจจัยการผลิต สี่ ครั้ง ออกใบอนุญาตใบรับรอง แปดสิบเอ็ด ฉบับ เฝ้าระวังการลักลอบนำเข้าสัตว์น้ำที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคระบาด สิบ ครั้ง ด่านตรวจประมงกระบี่ ตรวจสอบปัจจัยการผลิต หนึ่ง ครั้ง ด่านตรวจประมงตรัง ออกใบอนุญาตใบรับรอง หนึ่ง ฉบับ ปริมาณสินค้านำเข้าส่งออก ด่านตรวจประมงตรัง สามร้อยเก้าสิบหกจุดห้า ตัน คิดเป็น หกจุดแปดสี่ ล้านบาท ด่านตรวจประมงสตูล หกสิบเก้าจุดหกสอง ตัน คิดเป็น หนึ่งจุดศูนย์เก้า ล้านบาท